สวัสดีทุกคนนะฮะ วันนี้ก็อยู่กับผมปอนนะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม Ragnarok M Classic นะฮะ ก็วันนี้นะครับตัวผมเองนะครับจะมาพูดถึงหรือว่าแนะนำวิธีการปรับภาพของเกมนี้นะครับว่าเราจะปรับยังไงให้มันดูสวย ให้ดูลื่นดู smooth นะครับรวมถึงวิธีการเปิดหลาย ๆ จอสำหรับใครที่ยังไม่ทราบข้อมูลต่างๆ เหล่านี้นะครับแล้วก็จะมาพูดถึงด้วยว่าผมเนี่ยใช้โปรแกรมอะไรในการเล่นในคลิปนี้นะฮะก่อนจะไปรับชมคลิปกันนะครับก็ขอฝากเพื่อนๆนะฮะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปถัดๆไปด้วยนะครับผมอีกอย่างที่ขาดไม่ได้นะครับก็ขอฝากสปอนเซอร์รายใหญ่ของเรานะครับกุ๊กไก่การค้านะฮะร้านนี้นะครับแอดมินคอยดูแลตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะครับรวมถึงการเติมถูกเติมไวแน่นอนร้านนี้ของจริงของดีปลอดภัย 100% นะครับก็ใครที่สนใจนะครับก็อย่าลืมติดต่อทาง description ด้านล่างได้เลยนะครับเดี๋ยวจะแปะตัวราคาต่างๆ ขึ้นจอไว้ให้ตรงนี้ละกันนะครับยังไงก็อย่าลืมสนใจติดต่อทางร้านไปได้เลยนะครับถ้าพร้อมแล้วก็ไปรับชมคลิปของเรากันเลย ก่อนอื่นเลยนะครับก็ต้องขอบอกเลยนะครับว่าเจ้าตัวเกม Ragnarok M Classic เนี่ยณตอนนี้นะครับยังไม่มีโปรแกรมที่เป็น Client ของเวอร์ชัน PC มาให้เราได้เล่นกันนะครับก็อาจจะต้องใช้ในเรื่องของตัว Emulator ที่เป็นโปรแกรมช่วยเล่นผ่านทางคอมพิวเตอร์อยู่นะครับไม่ว่าจะเป็น BlueStack เป็น Nox หรือว่าเป็นตัว LD Player นะครับแต่โดยส่วนตัวที่ผมเคย test มาก็จะเคย test ทั้งหมด 2 โปรแกรมนะครับก็จะเป็นตัว BlueStack กับตัว LD Player นะฮะวันนี้ก็จะมาพูดถึงตัวโปรแกรมที่ชื่อว่า LD Player ละกันนะครับจะเป็นแอปสีเหลืองๆนะฮะก็จะบอกว่าตัว BlueStack เนี่ยณตอนที่ผมไปลองเล่นมานะครับก่อนหน้านี้ผมใช้ BlueStack นะแต่จะบอกเลยว่า BlueStack เนี่ยเขาเหมือนกับว่าไม่รองรับตัวเกมของ Ragnarok M สักเท่าไหร่นะฮะดังนั้นเวลาเราปรับอะไรก็แล้วแต่ไม่ว่าเราจะปรับภาพสวยแค่ไหนในเกมให้มันดูดีมากแค่ไหนนะครับ ภาพมันก็จะยังออกมาดูแบบแตกๆอยู่ดีนะฮะ เดี๋ยวผมจะแคปผ่านทางคลิป live stream ที่เป็น live stream วัน 2 วันแรกนะครับ ที่ผมเคย live stream ไว้เนาะมันก็จะเป็นภาพแตกๆอยู่ตามวิดีโอตรงนี้เลยนะครับ ก็ส่วนถ้าเกิดว่าเป็น LD Player เนี่ย มันจะออกมาเป็นภาพแบบนี้เลยครับ นี่ สวยสดชัดเจนนะฮะ ปรับแล้วก็จะเป็นภาพแบบนี้เลยนะครับ และก่อนที่เราจะได้ภาพแบบนี้กันผมทำยังไงกันบ้างสำหรับตัวโปรแกรม LD Player นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะ อันดับแรกนะครับ ผมจะพามาดูโปรแกรม LD Player ที่ผมปรับก่อนนะครับว่าอาจารย์จะทำให้ตัวเกมมันดูแบบ ลื่นปื๊ดลื่นปื๊ด smooth แบบนี้นะครับ หรือว่าภาพสวยขนาดนี้นี่จะทำยังไงได้บ้างนะครับ บางทีผมบอกเลยนะ การที่เราปรับภาพโปรแกรมต่างๆ หรือเกมต่างๆ ให้มันดูภาพสวยขึ้นเนี่ย มันจะทำให้ตัวเกมหรือว่าพวกเราเนี่ยอยากจะเล่นมากขึ้นนั่นเองนะฮะ ดังนั้นมาดูกันที่ตัวโปรแกรมกันก่อนนะครับ หลังจากที่เราทำการโหลดเจ้าตัวเกม LD Player มานะครับ หรือตัวโปรแกรมช่วยเล่นมานะครับ ให้เราไปที่คำว่าโปรแกรมตัวนี้นะฮะที่ชื่อว่า LD Multiplayer นะครับตัวนี้นะครับมันจะมีขึ้นมาที่เดสก์ท็อปของเรานะตอนที่เราโหลดหรือติดตั้งโปรแกรมเสร็จนะครับก็ไปที่การตั้งค่าชั้นสูงก่อนนะครับตอนแรกเนี่ยหน้าตามันจะเป็นแบบนี้นะครับให้เราทำการกดตรงนี้การตั้งค่าขึ้นมานะครับแล้วก็ดูคำว่าแท็บเล็ตก่อนนะฮะตัวคำว่าแท็บเล็ตเนี่ยให้เราไปดูที่คอมพิวเตอร์ของเรานะครับตรงคำว่า setting แล้ว search เข้ามาเจอคำว่า Display นะฮะ ให้ดูคำว่า Display Resolution ของเรานะครับว่าตัว Recommend เนี่ยเป็นเท่าไหร่ ถ้าเกิดว่า Recommend ของเราเป็น1280 คูณ 720 ก็ตัวเนี้ยก็ให้ตัวไหนนะตัวเนี้ยก็ให้ใช้ไป 1280 คูณ 720 นะครับ แต่ว่าตัวของผมเนี่ยมันจะเป็นตัว 1920 ดังนั้นผมก็สามารถใช้ตัวอันบนได้เลยนะครับ ส่วน CPU กับ RAM นะครับก็ใช้เป็นตัว 4 ก็คือให้ตามที่เขาเขียนไว้ได้เลย เขาแนะนำอันไหนให้ใช้อันนั้นนะครับ เพื่อเป็นการประหยัดแรมมากขึ้นนั่นเองเวลาใครจะเปิดหลายจอเนี่ยมันจะได้ไม่หน่วงมากนะครับ ส่วนตรงนี้ก็ใช้เป็นคำว่าแนะนำนะครับ และที่เหลือก็ไม่ต้องสนใจเราใช้คำว่าแท็บเล็ตอย่างเดียวนะครับ การตั้งค่าโมเดลตรงนี้นะฮะ ตอนแรกเนี่ยเราไม่ต้องสนใจอะไรมากนะครับ เพียงแค่เรากดตรงนี้แล้วเลื่อนลงไปล่าสุดนะครับ เป็น ASUS ROG Phone ซึ่งตัวโปรแกรมหรือว่าโมเดลที่เป็น ASUS เนี่ยมันจะเหมาะสำหรับการเล่นเกม ตอบโจทย์สำหรับการเล่นเกม ดังนั้น หลายๆคนนะครับ หรือว่าหลายๆท่านเนี่ยแนะนำผมมานะครับว่าให้ใช้ตัว ASUS ตัวเนี้ย ดีที่สุดในการเปิดโปรแกรมตัว LD Player นะครับ แล้วก็ตรงนี้ไม่ต้องปรับอะไร หลังจากที่เรากดเป็น ROG ปุ๊บ ตรงทุกอย่างไอ้พวกเนี้ยถ้าผมจำไม่ผิดนะ มันก็จะเปลี่ยนให้เลยเดี๋ยวผมลองเปลี่ยนให้ดูทีนึงก่อน เห็นไหมปึ๊บ นี่มันก็จะเปลี่ยนกลับเป็นตัว ASUS หรือว่า Z ไอตัว ASUS Z0 Z01 อะไรเนี่ย มันก็จะเปลี่ยนเองตามอัตโนมัติเลยนะครับ ส่วนตรงเนี้ยที่เหลือไม่ต้องสนใจนะครับ การตั้งค่าเกมนะฮะ ก็ให้กดคำว่าติ๊กคำว่าใช้งานโหมด frame rate สูงไปด้วยนะครับ ส่วนอันอื่นเนี่ยก็ปล่อยว่างได้เลยนะฮะส่วนถ้าเกิดว่าใครรู้สึกว่ามันหน่วง lag นะฮะ เราไปติ๊กอันนี้อยู่ก็ ให้ติ๊กตัวนี้ออกนะครับ มันจะทำให้ตัวเกมเราลื่นมากขึ้น เสียงไม่ต้องสนใจนะครับ ตัวการตั้งค่าเครือข่ายเนี่ยก็ไม่ต้องสนใจ คีย์ลัดก็ช่างมันนะครับ ส่วนการตั้งค่าอื่นๆตรงนี้ผมไปดูจากหลายๆช่องมานะครับเขาให้ติ๊กเขาบอกว่าให้ติ๊กคำว่า root ตรงนี้เปิดใช้งานด้วย ซึ่งตัว root ตัวนี้ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันว่า มันแตกต่างกันยังไงบ้าง แต่โดยส่วนตัวที่เคยปรับมานะครับ มันก็รู้สึกว่ามันลื่นขึ้นก็เลยใช้ประมาณนี้นะครับ แล้วเราก็ทำการกดบันทึกตั้งค่าให้เป็นที่เรียบร้อยนะฮะ ทีนี้ก็จะเป็นการ setting นะครับ เสร็จเรียบร้อยสำหรับตัวเกมนะฮะ ส่วนในตัวเกมนะครับก็ปรับไม่ยากนะฮะ เข้ามาที่ตัวเกมเราปกตินี่แหละครับ แล้วก็ไปดูตรงที่เพิ่มเติมนะครับ ปรับไปที่ตั้งค่า แล้วตรงนี้เสียงเราก็เลือกได้ตามใจชอบภาษาตัว Data ตัวเองดู damage ตัวเองเงี้ยครับ ถ้าเกิดว่าเราอยากจะปรับให้มัน lag น้อยลงก็เอาแค่ damage ตัวเองก็ได้นะครับ ส่วนโหมดแสดงค่า damage ก็เอาแล้วแต่เราชอบเนาะ ที่เหลือตรงนี้ก็ไม่ได้มีอะไรนะครับ หลักๆจะมาอยู่ที่หน้านี้เนาะ ตัวโหมด frame rate เนี่ยเราจะเลือกเป็นมากก็ได้นะครับ ปานกลางก็ได้ แต่ว่าโดยส่วนตัวผมขอชี้เป็นมากนะฮะ ส่วนการเลือกคุณภาพตรงนี้นะครับ ก็ถ้าอยากให้ภาพสวยนะฮะ ก็สามารถปรับทุกอย่างให้มันเป็นตันให้หมดเลยก็ได้นะครับจำนวนคนเนี่ยก็แล้วแต่เราชอบนะฮะที่เหลือก็แค่นี้เลย หลักๆโหมดประหยัดพลังงานอะไรเงี้ยถ้าเกิดว่าอยากปรับให้ภาพสวยๆก็ไม่ต้องกดไปนะครับ แต่ว่า
ถ้าอยากให้มันดู drop ลงก็กดไว้ก็ได้นะครับ มันจะได้ประหยัดพลังงานของตัวคอมเรามากขึ้นนะฮะ อาจจะไม่ได้ดึงหน่วยความจำไปใช้กับตัวโปรแกรมเยอะมากสักเท่าไหร่นะครับ แล้วเราก็ทำการกดบันทึกเข้าไปนะฮะ แค่นี้เลยเห็นไหม ภาพที่ได้นี่ไง สวยสดงดงามนะฮะ
ส่วนใครที่อยากจะเปิดหลายจอนะครับทำได้ง่ายมากๆนะครับ เพราะว่าณตอนที่เราทำการโหลดตัวแอปพลิเคชันมาเสร็จเรียบร้อยติดตั้งเกมเสร็จเรียบร้อยนะครับ มันจะมีเรียกว่าอะไร มันจะมีโปรแกรม setting ตัวนี้มาแค่ตัวเดียวนะครับ ถ้าเกิดว่าเราอยากจะมีหลายๆจอ อยากจะเปิดหลายๆจอทำง่ายมากครับ ให้เรา setting ตัวเหล่านี้ให้มันเสร็จก่อนนะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราไปโคลนค่าต่างๆตอนนี้มันจะตามไปด้วย ดังนั้นเวลาเราจะโคลนตัวโปรแกรมหรือว่าโคลนให้มันมีจอมากขึ้นเนี่ยให้ setting ตรงนี้ให้เสร็จก่อน พอเสร็จปุ๊บเรากดคำว่าตรงนี้ครับ นี่กดจุดๆๆตรงนี้ขึ้นมานะครับ แล้วกดคำว่าคัดลอก จำนวนที่เราจะโคลนกี่จออย่างเช่น ถ้าเกิดผมจะโคลนขึ้น 1 จอนะครับ ผมก็กดคำว่าคัดลอกตรงนี้ แบบนี้เลย แล้วก็รอให้ตัวกำลังถูกคัดลอกเนี่ยขึ้นจาก 0 ถึง 100% แค่นี้นะครับเป็นอันเสร็จสิ้นแล้ว แล้วเราก็จะสามารถเปิดหลายจอได้อย่างง่ายดายหลังจากที่น้องทำการดาวน์โหลดเสร็จสิ้นนะครับ เป็น 100% เรียบร้อยนะฮะ ให้เราทำการติ๊กทั้งหมด แบบนี้เลยนะครับ ถ้าเกิดว่าเราอยากจะเปิดแค่จอที่2เราก็กดเริ่มตรงนี้ถ้าอยากจะเปิดแค่จอที่ 3 ก็เปิดเพิ่มตรงนี้ได้นะครับ หรือเราจะเปิด 2 จอก็กดตรงนี้นะครับ แล้วกดคำว่าดำเนินการเป็นชุดเริ่มทั้งหมดก็คือตรงนี้ แล้วมันก็จะทำการเปิดตัวเกมขึ้นมาให้เราอีกทั้งหมด2 จอ แค่นี้ก็เป็นการเสร็จเรียบร้อยนี่เห็นไหมเปิดมาละเป็นที่เรียบร้อยเลยนะครับ ก็จะเป็นหน้าตาอย่างนี้ ถ้าเกิดว่าเราโหลดเกมอะไรมาแล้วนะครับ ในจอที่เราโคลนไว้ มันก็จะมีตัวเกมนั้นๆอยู่ในแอปพลิเคชันที่เราโคลนเพิ่มด้วยนะครับ ก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับวิธีการ setting ตั้งค่าให้ตัวเกมมันดูลื่น smooth แล้วก็วิธีการเปิดจอที่มันมากขึ้นสำหรับตัวเกม Ragnarok M Classic นั่นเอง แต่จะบอกเลยว่ามันไม่ได้ใช้ได้แค่กับตัว Ragnarok M Classic นะครับ กับตัวเกมอื่นก็ใช้ได้เหมือนกันนะ ก็ประมาณนี้ เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะเป็นประโยชน์มากน้อยแค่ไหนนะครับสำหรับคนที่ หาวิธีการเหล่านี้อยู่นะครับ ก็อยากจะมาแชร์แล้วก็อยากจะมาแนะนำคร่าวๆเบื้องต้นประมาณนี้ละกันนะครับสำหรับวิธีการที่จะทำยังไงก็ได้ให้มันเปิด 2 จอนะครับหรือว่าการปรับภาพให้มันดูลื่นและ smooth มากยิ่งขึ้นสำหรับตัวเกม Ragnarok M Classic นั่นเองนะครับเพื่อทำให้เราแบบว่าอยากจะมีภาพสวยๆแล้วก็ทำให้ตัวเกมของเราเนี่ยน่าเล่นมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะฮะสำหรับคลิปนี้ก็เพียงเท่านี้ละกันนะครับก็ขอฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปถัดๆไปด้วยนะครับแล้วก็มีอะไรก็อย่าลืมมาพูดคุยผ่านทาง live stream สดได้นะครับยังไงคลิปนี้ก็ขอบอกลาเพียงเท่านี้ครับอย่าลืมพักผ่อนดูแลสุขภาพกันด้วยบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ